ดึงและภพภูมิที่สูงยิ่งขึ้นนะคะนับจากนี้ต่อไปขอให้คืนชีวิตที่อิสระให้กับท่านทั้งสองนะคะให้หลุดพ้นจากวิบากกรรมทั้งปวงโดยสิ้นเชิงไม่ว่าเจ็บป่วยหรือมีอุปสรรคทางการงานการเงินใดๆก็ขอให้ผ่านพ้นนะคะสาธุ
อืม สาธุ
ค่ะ อาจารย์โล่งไหม
โล่งค่ะ
เขาไปแล้วสวยเลยขึ้นเป็นเทวดาสวย
โอ้ อืม
นึกถึงเทวดานะแบบจะแต่งตัวสวยแบบ ให้ไปดูลิเกอะ
อืม อื
<laughs> นะคะอย่างนั้นอะ
มค่ะค่ะ ค่ะแล้วเหมือนกับว่าทำอะไรนะเอ่อท่านอาจารย์ยังก็จะได้ยังก็จะดีเหมือนก็มีอะไรมาขัดค่ะอ๋อค่ะแต่ก็คิดอยู่เสมอแหละว่าต้อง
ก็เขาขัดอยู่ไงคะ นะคะ ทีนี้หลังจากนี้ไปนะคะอาจารย์จะคิดว่าอ๋อมาทำบุญวันนี้แล้วพอแล้วไม่ได้
ขอให้มีโชค ค่ะ
อาจารย์ทานข้าววันละกี่มื้อคะ
สามมื้อ
สามมื้อ
สามมื้อบ้างสองมื้อบ้าง
ค่ะก็คือต้องทานทุกวันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
จิตวิญญาณก็เหมือนกัน
ค่ะ
แต่อาหารของเขาไม่ใช่ข้าว อาจารย์ไม่ต้องเอาหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรไปไหว้เขานะคะเพราะเขาทานไม่ได้
ค่ะ
สิ่งที่เขาต้องการคือบุญกุศล เดิมทีเดียวเนี่ยอาจารย์ใส่บาตรเขาก็รับไม่ได้เพราะนั่นเป็นทาน
อืม
นะคะ อาจารย์ต้องรักษาศีลทำสมาธิให้เขาเขาจึงจะรับได้แต่ที่ผ่านมาอาจารย์ไม่ได้ทำให้เขา ใช่ไหมคะบุญที่เขาปรารถนาคือศีลกับ
อืม
สมาธิ
สมาธิค่ะ
ซึ่งทานมันเป็นขั้นต่ำกว่าแต่หลังจากนี้เขาขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ยนะคะเป็นเทวดาแล้วเนี่ยทำทานก็รับได้
อืม
รักษาศีลก็รับได้ทำสมาธิก็รับได้ความดีทุกอย่างในชีวิตอาจารย์นะคะความดีที่ปฏิบัติต่อผู้คนธรรมดาไม่จำเป็นต้องเป็นพระเป็นเจ้านะคะก็ถือเป็นบุญหมดเลยเพราะบุญแปลว่าความดีบาปแปลว่าความชั่วอาจารย์อุทิศได้ทุกวันวันละหลายๆรอบอุทิศให้ทุกจิตวิญญาณทั้งลูกเนี่ยนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าคิดว่าเขาไปแล้วไม่อุทิศเพราะเขามีสิทธิ์เขาขึ้นไปอยู่ข้างบนเขาลงมาข้างล่างได้ทุกเมื่อเขาสามารถลงมาทวงอาจารย์ได้โดยรูปแบบต่างๆเพราะอาจารย์สื่อสารกับเขาไม่ได้เขาก็จะมาในรูปบีบคั้นหัวใจให้เจ็บตรงโน้นให้เกิดอุบัติเหตุให้มีเคราะห์กรรมให้
อ๋อ อืม
มีปัญหาทางการเงินเพื่อให้หาทางออกไปหาผู้รู้สักทีนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมาที่นี่
เนี่ยดีใจมากเลยค่ะ
<laughs>
อาจารย์เพราะว่าไม่ค่อยจะเชื่อทางไหนพอมาเจออาจารย์พูดถูกหมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้หนังสือวิธีอุทิศบุญที่ได้ผลแล้วก็วิธีทำสมาธิโดยใช้แสงสว่างไป
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนี้อาจารย์จะมีแต่ความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมา
รวยนะคะอาจารย์เราสาธุ
ที่พูดกับอาจารย์นานเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรนะคะ ถือเป็นเคสตัวอย่างที่อยากเผยแพร่ออกอากาศทั่วโลกแล้วให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องเดินทางมาบ้านสวนพีระมิดอาจารย์มาจากบุรีรัมย์น่ะไม่ใช่ใกล้ๆแล้วบางคนนะมาจากพังงากระบี่ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำไม่ต้องมาอยู่ที่บ้านนั่นแหละจะหายเหมือนอาจารย์อยากทำบุญก็โอนมาได้โมทนาได้นี่โมทนาแล้วหายอ่ะจะไปเสียตังค์ทำไม
ค่ะ อื
<laughs> นะจ๊ะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขให้หายทุกคนนะคะอาจารย์อนุโมทนาค่ะ คุณจำเนียนกล่อมปัญญา นะคะ มาจาก
สิงห์บุรีค่ะ
สิงห์บุรีมาบ่อยครั้งเนาะเข้าค่ายรุ่นหนึ่งก็มา
ค่ะ ค่ะ
รุ่นสองไม่ได้มา
ไม่ได้มา
ที่จริงจะมา
จะมาแล้วไม่ได้มา
ค่ะ ไม่ได้มาเพราะว่า
ปู่เข้าโรงพยาบาล
ปู่เข้าโรงพยาบาลนะคะรุ่นสามรุ่นนี้ก็เลยมานะคะตอนนี้เป็นยังไงจ๊ะ
ค่ะ ปวดเข่าจังเลยอาจารย์
ปวดเข่าจังเลยนะคะตอนนั้นบอกอาจารย์ว่าอุ้ยปวดเข่า
ปวดแล้วดูรายการอาจารย์ว่าทิศนาที่คุณที่เขาโดนข่มขืนน่ะ
ค่ะ
ดูเห็นอาจารย์เลยขาหายปวด
ถามจริง
เลย จริงๆอาจารย์แล้วแฟนบอกอ้าวหายปวดก็โทรไปคุยกับอาจารย์เลยหนูก็โทรมาเลยไง
ค่ะค่ะค่ะ
พอโทรมาก็หายไปได้สองวันสามวันพอนั่นก็เป็นเข้าที่อีก
ก็ดูใหม่ดิ แค่คิดถึงอาจารย์ก็หายแล้ว
หนูลูกอาจารย์ไปแปะไว้ในห้องเลย
<laughs> คราวนี้ต้อง ค้นหาเจ้ากรรมนายเวรต่อว่าหรือไม่ก็อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเดิมนะแต่เขาอยากได้บุญเพิ่ม
ค่ะ
นะคะที่จริงมาทำบุญกับบ้านสวนพีระมิดเนี่ยเยอะมากซื้อเลื่อยยนต์มาให้
ค่ะ
นะคะแล้วก็เอารถบรรทุก รถปิกอัพแล้วก็เอาแรงงานคนมาทีละเก้าคนมาตัดไม้สร้างพีระมิดเนี่ย
ค่ะ
นะคะบุญต้องส่งผลนะนะคะแต่เราต้องรู้ว่าเราจะอุทิศให้ใคร
ค่ะ
นะคะ ขาข้างเนี้ย รับสารภาพมาเลยสั้นๆง่ายๆทำอะไรมา
หนูว่าหนูเคยเหยียบขับรถปิกอัพมาเหยียบแมวก็หมา
เหยียบแมวกับหมา
หมาสองตัวแมวตัวหนึ่ง
จ้า
ที่หนูนั่งตรงนี้หนูนึกขึ้นได้
จ้าแต่ก่อนนี้ไม่เคยนึกเลยใช่ไหม
แล้ว ไม่ได้ไม่ได้สารภาพกับอาจารย์เลย
อ่าก็ให้แต่อย่างอื่นเขาก็ยังกลับมาเคยหายไปแล้วเพราะว่าคนที่เคยถีบอ่ะให้หมดแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมคะเคยคิดจะถีบเคยถีบเคยด่าเคยอะไรก็ให้หมดแล้วก็หายไปแล้วแต่มันก็ยังกลับมา
ค่ะ
เพราะว่าคิดไม่ออกว่าเจ้ากรรมนายเวรที่เหลือคืออะไร
นั่นเนี่ยพอหนูนั่งตรงเสาเนี่ยหนูบอกจะคุณขอให้ลูกหายปวดขาจะบอกกับเสาเอกตอนนี้นะ
ค่ะ
แล้วนั่งตรงนี้แล้วนึกขึ้นได้ตอนแรกนะโอ้ลืมบอกอาจารย์เหยียบหมาสองตัวแมวตัวเวลาเราถอยรถมามันวิ่งเข้ามาเลยอะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะอ้าวถ้ากรรมเวรเหลือจิตวิญญาณของแมวกับหมาที่ทับเขาตายตายใช่ไหมจ๊ะ
ตายค่ะ
อ่าขอให้อานิสงส์ของบุญที่มาสร้างในบ้านสวนพีระมิดเนี่ยจงรวมตัวกับบุญศีลทานภาวนาของคุณจำเนียนกล่อมปัญญานะคะขอให้เจ้ากรรมนายเวรโมทนารับบุญกุศลนี้ขอฉับพลันรังสีบารมีของพระเจ้าจงสนับสนุนการอุทิศบุญขอให้แสดงฤทธิ์แสดงปาฏิหาริย์ให้ขาที่ปวดอยู่จงหายปวดในฉับพลันทันทีณบัดนี้เลยนะคะสาธุ ดูสิ
หายค่ะ หายอาจารย์เนี่ยไม่เป็นไรเลยเนี่ย
อะไรจะเร็วขนาดนั้น
จริงเนี่ยแต่ธรรมดา
เมื่อกี้เดินออกมายังกระย่อง
หนูต้องตั้งไข่ก่อน
อ่า
พอลุกชุบแล้วตั้งไข่ก็ที่อื่นก่อนแล้วนี่นี่ไม่ต้องเลยเดินได้เนี่ย
มันหายเร็วตั้งแต่ <laughs> ยังอุทิศยังไม่จบเลย
แค่โทรคุยก็หายเลย
<laughs> แค่โทรคุยทีหลังเวลาปวดโทรมา
หนูว่าจะให้เมฆกับกล้องมาถ่ายรูปอาจารย์บานใหญ่ๆไว้ในห้อง
<laughs> นี่พูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ย
พูดจริงอาจารย์พูดจริงก็แฟนบอกไหนลองเดินให้ดูสิก็เดินให้ดูบอกไม่เห็นแป๊บเลยเนี่ยบอกเอออาจารย์นี่ฤทธิ์เยอะเนาะ <laughs> ถ้างั้นโทรไปเลยแกโทรไปคุยกับอาจารย์เลยจะได้หาย
ไม่ใช่ฤทธิ์ของอาจารย์หรอก ของพระพุทธองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมเทวดาหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็เนี่ยเทพที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคือสฟิงค์ นะจ๊ะที่ช่วยอาจารย์เนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
อ้าวเดินให้ดูอีกรอบนึงแล้วก็ไปทานข้าวกัน
เนี่ยไม่เป็นไรแล้วอาจารย์ธรรมดาต้องเกาะก่อนถามแม่เนี่ย
ต้องตั้งไข่ก่อน
ต้องตั้งไข่ก่อน
ตั้งไข่ก่อน
จริงเหรอแม่
นะต้องเกาะสะนั่นเลยยืนสั่นเลย
น่าถามแล้ว
ทีนี้บอกโอ้โหเย่เลย
เราไปบ้านเขาต้องเกาะโอ้โหทรมานมากเลย
ยืนสั่นเลยเหรอ
ยืนขาสั่นเลยบอกโอ้โห
เนี่ยทีนี้เวลาที่สมมุติว่ามันเป็นอีกแต่อาจารย์คิดว่าหมดแล้วนะเจ้ากรรมนายเวรอ่ะถ้าสมมุติมันเป็นต้องนึกถึงว่าเจ้ากรรมนายเวรอะไรที่เรายังไม่ได้บอกนะจ๊ะ
ค่ะ
เนี่ยโหเขาอยากได้บุญรู้ไหมมาบ้านสวนพีระมิดที่ที่เขาให้เป็นน่ะไม่ได้เขามาทำร้ายเราแต่เขาอยากได้บุญแต่เราก็นึกเขาไม่ออกสักที
นึกไม่ออกพอมานั่งตรงนี้นึกออก
เนี่ยเสาเอกอะแรง
พอหนูเดินกระเป๋ามาไว้หนูก็จับบอกขอให้ลูกหายให้ให้หายวันนี้นะเดี๋ยวลูกจะซื้อพวงมาลัยมาให้เก้าพวง
บอกว่าทำความดีไปเรื่อยๆนะจ๊ะอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยให้หมาให้แมวให้ทุกอย่างเนี่ยถึงเขาขึ้นไปแล้วนะเราก็ต้องอุทิศให้เขาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะรอรับบุญจากเราเท่านั้นเขาไม่มีบุญอย่างอื่นที่จะเสวย
แต่หนูก็ใส่บาตรทุกวันลุกตีสี่หุงข้าวใส่บาตรทุกวัน
ใส่แล้วต้องอุทิศด้วยถ้าถ้าใส่แล้วไม่อุทิศเราได้คนเดียว
ไม่ได้อุทิศนะ
เนี่ยเราได้คน
ไม่
เอากรวด
เดียว
ได้อุทิศเลยอาจารย์
น้ำแล้วก็อุทิศไปเลย
นี่ไงเราไม่ค่อยอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรที่ขึ้นไป
แบบพอ
นั่นแหละ
แล้วอ่ะ
พอพระคอยตุดแล้วเรากรวดน้ำแล้วก็อุทิศ
ไม่ต้องกรวดน้ำอุทิศในใจเนี่ย
เอา
บุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำเนี่ยขออุทิศให้กับจิตวิญญาณของหมาของแมวของคนที่ข้าพเจ้าเคยคิดร้ายทำร้ายด้วยกายวาจาใจฝ่ามือก้อนดินท่อนไม้อาวุธให้รับบุญกุศลของข้าพเจ้าหมด
อ๋อ วันนี้หนูจะได้เอาอุทิศทุกวันเลยล่ะ
จ้าต้องทำทุกวันแล้วจะไม่ปวด
เอา
หนูใส่บาตรทุกเช้าเลย
โอ้โห ใส่แต่ไม่อุทิศก็เราก็ได้คนเดียว
วัน
เราสามารถฝึกสมาธิได้ดีขึ้นในพีระมิด นะฮะนี่มีการทดลองมาแล้ว นะครับแล้วก็ มันช่วยเสริมสุขภาพ สำหรับร่างกายของเรานะครับเพราะว่ามันมีพลัง ที่ ช่วยให้จิตใจบริสุทธิ์จิตใจสะอาดขึ้น นะฮะแล้วก็มันก็เลยทำให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของเราด้วย นะครับ
ถามอาจารย์อ้อแล้วก็คณะอาจารย์ราชินีบนก่อนวันนี้เอาอะไรมาจ๊ะ
ฝึกสมาธิค่ะหนังสือธรรมะที่อาจารย์ต้องการ จำนวน หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เล่ม สาธุ
อันนี้เป็นธรรมทานที่ยิ่งใหญ่มากหนังสือเล่มนี้อาจารย์อุบลเคยซื้อมาจากดร.อัดองค์เหมามาหมดเลยค่ะท่านมีกี่ร้อยเล่มซื้อมาหมดเลยนะคะปรากฏว่ากิจการแจกดีมากแจกอาทิตย์สองอาทิตย์หมดเกลี้ยงเลยนะคะ อาจารย์ก็เลยบอกอาจารย์อ้อเพราะอาจารย์อ้อนี่ได้พิมพ์หนังสือวิธีอุทิศบุญที่ได้ผลเนี่ยมาให้เป็นวิธีที่ตรงกับที่อาจารย์อุบลใช้แล้วก็อุทิศบุญกุศลแล้วเป็นโรคอะไรอยู่ก็หายแล้วท่านสามารถที่จะเอาไปอุทิศที่ไหนก็ได้เวลาที่ท่านมีปัญหาไม่ต้องมาบ้านสวนพีระมิดก็ปรากฏว่าหนังสือเล่มนั้นน่ะอาจารย์ตั้งใจจะแจกในวันเกิด จะพิมพ์สัก หนึ่งพัน สองพัน เล่มพอบอกบุญพอพูดปุ๊บก็มีคนนั้นคนนี้ร่วมวันนั้นก็ได้เงินไปเกือบหมื่น จนตัวเองเกือบจะไม่ได้ออก ไม่ได้ออกเงินก็เหลืออีกนิดหน่อยที่ตัวเอง เติมไปให้ครบหมื่นตอนแรกอาจารย์อ้อบอกว่าจะแย่งออกส่วนที่ขาดนะคะแต่บอกว่าไม่ได้ไม่ได้เจ้าของวันเกิดจะไม่ได้ร่วมเลย เอ่อท่านที่มาเนี่ยร่วมแล้วไปไปมามาอาจารย์อ้อกับโรงเรียนราชินีบนเนี่ย ก็หักหลัง <laughs> นะคะโดยที่พอยอดพิมพ์มาถึงจริงๆนะคะตกใจมากเลยค่ะ โรงเรียน